ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่มีกลิ่นตัวน้อยนะครับไม่ต้องสนใจฟังผมครับเลื่อนผ่านไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลาดูครับแต่ถ้าเผื่อใครที่มีกลิ่นตัวมากครับหยุดก่อนครับฟังผมก่อนครับ แล้วคุณจะได้คำตอบและคุณก็จะเจออะไรที่แก้ไขคุณตรงนี้ได้นะครับคนที่มีกลิ่นตัวน้อยนะครับสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดนะครับได้ทั่วไปเลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีกลิ่นตัวน้อยอยู่แล้วนะครับผมในตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับก็คือเลื่อนผ่านไปเลยเพราะว่าอะไรก็เอาอยู่ครับแต่ถ้าหากว่ากลิ่นตัวแรงมากๆนะครับ ต้องฟังครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์วันนี้ที่ผมเอามาเสนอนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวแรงมากถึงมากที่สุดครับเพราะว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นแล้วเอาไม่อยู่สักอันครับผมที่มีกลิ่นตัวน้อยนะครับ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณมีกลิ่นตัวน้อยนะครับสังเกตง่ายๆครับลองถามคนข้างเคียงนะครับว่าคุณกลิ่นตัวน้อยจริงหรือเปล่าเพราะบางทีครับเราอาจจะเห็นแก่ว่าเราเป็นตัวของเราเองครับเราก็แบบโอเคครับนะเราใช้ของเราเราก็คิดว่าเรากลิ่นตัวน้อยแต่ข้างเคียงครับอาจจะไม่น้อยกว่าเราก็ได้นะครับเพราะว่าเราคิดเข้าข้างตัวเองฮะฉะนั้นนะครับใครที่ยังมีปัญหานะครับแล้วก็หาผลิตภัณฑ์ที่มาแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวนะครับสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวแรงถึงแรงมากนะครับหรือกลิ่นตัวน้อยเริ่มไม่มั่นใจครับ เข้าข่ายครับอย่างนี้ครับ Refresh Spray ครับเลือกเลยครับสั่ง TikTok Shop ครับจะแก้ไขปัญหาให้คุณตรงนี้ได้นะครับ confirm